จะเป็นยังไงถ้าทีมชื่อดังเหล่านี้มีสัตว์ดุร้ายคอยปกป้องสโมสร ก็จากคอมเมนต์นี้นะครับขอสัตว์เลี้ยงแต่ละทีมหน่อยครับแต่คือสัตว์เลี้ยงมันธรรมดาไปเอาเป็นแบบสัตว์ดุร้ายดุร้ายเท่ๆแบบเนี้ยนะมาปกป้องสโมสรดีไหมโอเคป่ะแล้วผมอยากจะบอกนะว่าคลิปนี้มันมีหลายทีมมากๆทีมดังๆทั้งนั้นนะทีมในใจเพื่อนๆนะกดเพิ่มรายการโปรดไปเลยเพื่อกลับมาดูย้อนหลังได้เนาะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆขออะไรผมก็จัดให้พิมพ์อะไรมาผมก็ทำตามเห็นไหมล่ะรักเพื่อนๆแค่ไหนแล้วเพื่อนๆเชียร์ทีมอะไรสัตว์ร้ายที่คอยปกป้องสโมสรเพื่อนๆจะเท่ขนาดไหนไม่ต้องรอช้าไปดู มาเริ่มทีมแรกกับเชลซีนะครับผมโอ้โหสิงโตน้ำเงินครามนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดเกราะแบบนี้ด้วยคืออย่างตึงอะคิดดูดิใครมาเล่นในบ้านเชลซีนะแล้วก็มีสิงโตแบบนี้เดินอยู่แบบใส่ชุดเกราะเอ้ยยังไงวะโอ้โหเพิ่มความตึงเยอะเลยเนี่ยแฟนเชลซีชอบไหมครับพิมพ์มาบอกได้นะ แล้วก็มาต่อกันที่ทีมตราหมีแอตมาดริดนะครับผมโอ้โหดูโคตรเท่เลยเป็นหมีใส่ชุดแบบมันกึ่งเกราะกึ่งราชาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยยังตึงคิดดูดิไปเล่นในบ้านแอตมาดริดนะโอ้โหมีหมีเดินคุมเฮ้ยเท่ดีเหมือนเนี่ยแฟนแอตมาดริดผมก็จัดให้นะครับผมขอมาหลายคลิปแล้ววันนี้จัดให้แล้ว แล้วก็มาต่อที่บาร์เซโลนานะครับผมกับทหารลานะครับผมน่าจะเป็นลานะ ถ้าเป็นม้ามันจะหูสั้นๆกว่านี้นิดนึงนะครับผมเป็นไงครับก็คือเท่มากๆนะครับผมเฮ้ยใครไปเล่นบ้านบาร์ซ่าระวังให้ดีนะโคตรตึงเลยนะ แล้วก็มาต่อที่ RB ไลซิกนะครับผมอันนี้ค่อนข้างจะโหดนะเป็นกระทิงดุ2ตัวเลยอ่ะโอ้โหเป็นไงใครเข้าสนาม RB ไลซิกนะผมบอกเลยเสียวสันหลังแน่นอนโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะเป็น 2 ตัวคู่เลยนะโคตรเฟี้ยว แล้วก็มาต่อกันที่อินเตอร์มิลานนะครับงูใหญ่สีน้ำเงินแบบนี้โอ้โหดูดิโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะแบบใส่ชุดเกราะเลยนะเฮ้ยเอาเรื่องอันเนี้ยคือโคตรขลังอ่ะใครเป็นแฟนอินเตอร์ผมจัดให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับเป็นไงครับชอบไหมเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ยแล้วก็มาต่อกันที่วูฟแฮมตันนะครับโอ้โหโคตรโหดเลยว่ะเป็นหมาป่าแบบเนี้ยโคตรโหดจริงว่ะเป็นสัตว์ร้ายปกป้องสโมสรของจริงนะใครจะไปเล่นบ้านวูฟก็ไปเถอะผมไม่ไปคนหนึ่งละแฟนวูฟผมจัดให้นะเทจัดเลยอะแล้วก็มาต่อที่โบรุสเซียดอร์ทมูลนะครับผมเป็นผึ้งสีเหลืองแบบนี้แต่คือใส่ชุดเกราะอย่างตึงอะแฟนดอร์ทมูลดูดิเฮ้ยอันนี้ผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่มากๆในวันนี้นะโคตรเฟี้ยวใครเป็นแฟนดอร์ทมูลผมจัดให้แล้วนะครับไม่ผิดหวังใช่ไหม และยังมีอีกหลายตัวที่ทีเด็ดนะครับผมแต่ขอใครไปรับแป๊บเดียวอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดแล้วกดแชร์หน่อยได้ไหมครับแชร์และถ้าคุณเข้ามาดูใหม่ยินดีต้อนรับนะครับผมยังมีคลิปมันๆในช่องอีกมากมายนะครับกลับไปดูได้นะใครที่ช่วยผมแชร์อะไรแบบนี้หมดแล้วผมขอบคุณจากใจนะครับจะได้มีกำลังใจทำต่อนะและแฟนๆลิเวอร์มาดริดแมนยูเตรียมตัวครับไปดูต่อ แล้วก็มาต่อกันที่ลิเวอร์พูลกับนกลิเวอร์เบิร์ดติดไฟแบบนี้นะครับผมคิดดูดิไปเล่นในแอนฟิลด์นะจะโหดขนาดไหนมีนกลิเวอร์เบิร์ดแบบนี้บินโอ้โห ทั่วสนามนะครับผมแฟนลิเวอร์พูลผมจัดให้ตลอดนะครับผมใครชอบนกลิเวอร์เบิร์ดแบบนี้พิมพ์มาบอกได้นะจ๊ะโอ้โหยังเฟี้ยวเลยว่าสีแดงติดไฟด้วย แล้วก็มาต่อที่เรอัลมาดริดนะครับผมเป็นสิงโตแต่เป็นสีขาวใส่มงกุฎด้วยยังตึงเลยใส่ชุดเกราะอีกเอาเข้าไปโอ้โหบักไปใหญ่แล้วครับยังตึงครับแฟนมาดริดผมจัดให้ทุกคลิปนะครับถ้ามันทำได้ผมจะจัดให้นะเป็นไงหวังว่าจะถูกใจนะ แล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายอย่างแมนยูนะครับผมอันนี้มันจะไม่ใช่สัตว์ปกป้องสโมสรครับอาจจะเป็นแบบปีศาจแล้วกันนะโอเคไหมในคลิปนี้เป็นปีศาจนะดูดิโอ้โห โคตรน่ากลัว ใครไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไปแต่ผมไม่ไปคนหนึ่งและแฟนแมนยูผมจัดให้ตลอดนะ หวังว่าน่าจะชอบน่าถูกใจนะครับผมอย่างโหดเลยบอกให้ และตั้งแต่ต้นคลิปขอถามหนึ่งคำถาม คิดว่าสัตว์ที่ปกป้องสโมสรทีมไหนโหดสุด พิมพ์มาบอกได้ไหมอยากรู้ว่าตัวไหนโหดสุด และผมหวังว่าทุกคนน่าจะถูกใจคลิปนี้นะครับผมและไม่ต้องห่วงทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไง พิมพ์มาจ้าสัตว์ปกป้องสโมสรทีมไหนโหดสุด ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอยู่ในช่องสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปกดเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ